สวัสดีครับสวัสดีครับ ร้ายสาระมาแล้วนะครับผมอ่ะ นะฮะวันนี้ เบาๆหน่อยนะครับชมพระเขาเรียกอะไรพระใหม่กันแล้วกัน อืมดูกล่องก็รู้แล้วว่าเป็นพระใหม่ใช่ไหมฮะนี่ เขาเรียกว่า อ่าสมเด็จพระปิดเคราะห์นะครับวัดสองพี่น้อง อ่าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม มาพร้อมกล่องเลย น่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆนี่แหละนะฮะอ่ะ นะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ เดี๋ยวก่อนนะนี่ ฟ้าซูมก่อน อ่ะนะฮะเป็นลักษณะอ่าการแบบว่าเป็นองค์พระพุทธรูปนะฮะนั่ง ไขว้ขาใช่ไหมฮะเออทำไมนั่งเป็นแปลกๆท่านั่งเนี่ยแล้วก็เอามือพระหัตถ์ พระหัตถ์หรือมือเนี่ยนะฮะ อ่าปิดหูไว้นะครับปิดหูไว้นะครับก็ตามประวัติเขาบอกว่า อ่าเป็นพระพุทธรูปนะฮะที่สร้างมานานแล้วนะครับวัดมันจะมีอยู่สองวัดนะฮะวัดสองพี่น้องกับวัดดอนเจดีนะฮะแต่ว่า วัดสองพี่น้องเนี่ยไม่ปรากฏว่า ใครเป็นคนสร้าง นะครับแต่ว่าเป็นพระที่อยู่มาตั้งแต่สมัย พระนารายณ์มหาราชเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็คนเขาก็มีความเชื่อนะครับประชาชนนะฮะเขาก็มีความเชื่อว่า ได้ไปกราบไหว้สักการะนะครับพระปิดเคราะห์เนี่ยก็จะ เขาเรียกอะไรช่วยในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์นี่แหละ นะฮะช่วยเพราะว่าการคนที่ไปเขาเรียกกราบไหว้บนบานศาลกล่าวเนี่ยนะฮะก็มักจะ เขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จหรือได้รับพรตามสมปรารถนาเพราะว่าเขาบอกว่าหลวงพ่อมีความเมตตามาก นะครับผมไปกราบไหว้ขอพรนะครับก็เหมือนกับการแบบ ไปเรียกนะสะเดาะเคราะห์นี่แหละนะเขาเรียกว่าถึงได้ มีที่มาของคำว่า พระปิดเคราะห์เออพระปิดเคราะห์ นะฮะคืออ่า มีความโชคดีเออใครที่เขาเรียกอะไรนะ ใครที่ดวงตกเออ ใครที่ดวงตกเออเขาเรียกว่าคิดว่าตัวเองมีเคราะห์เนาะ นะฮะก็ลองไป อ่าบูชาดู นะครับบูชาดูนะครับนี่ ข้างหลังก็เรียกว่าพระปิดเคราะห์นะครับวัดสองพี่น้องอันนี้มาจากวัดสองพี่น้อง นะฮะอ่า นะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าคนเขาจะนิยมรูปหล่อมากกว่านะครับคนเขาจะนิยมพระกิ่งรูปหล่อมากกว่าแต่อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเผอิญเห็นเป็นแปลกๆดี นะครับเห็นเป็นแปลกๆดี ก็เลย อ่า ก็เรียกอะไรขอเข้ามา <laughs> ขอเข้ามานะครับ ไม่ได้เช่า ไม่ได้เช่านะขอเขามานะฮะ ดูเป็นแปลกๆแล้วคนก็เห็นอะไรแปลกๆก็เขาเรียกอะไรนะ เห็นอะไรแปลกๆก็ไม่ค่อยจะชอบกันนะฮะผมก็ ก็เลยขอมานะฮะอ่ะนะฮะลงกล้องซะหน่อยสิ ลักษณะที่เราเห็นชัดๆนะฮะนี่ ฟึบ อ่ะเห็นไหมฮะ นี่ลักษณะการ การเขาเรียกอะไรเป็นปางเนาะเป็นปางไหม นั่งอย่างนี้แล้วก็ใช้พระหัตถ์ปิดปิดที่ เรียกปิดปิดที่หูนั่นแหละนะฮะนี่ ปึ๊บแบบนี้นะฮะแล้วก็นั่งท่านี้อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว นะครับอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณ นะฮะทางวัดสองพี่น้องเขาจัดสร้างขึ้น ก็เหมือนพระพุทธรูปทั่วไปแหละเหมือนกับหลวงพ่อโสธรอ่าหลวงพ่อโตหลวงพ่อวัดวัดแหลมหลวงพ่อวัดเขาตะเขาอะไรเงี้ย เขาก็สร้างมีการสร้างหลายๆวาระหลายปีต่อมานั่นแหละฮะทุกปีนั่นแหละมีการสร้าง นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะไปเลือกเอาชอบวาระไหนชอบเนื้อแบบไหนเนื้อหาแบบไหนนะฮะอันนี้ คือไม่ได้เช่าขอเข้ามา <laughs> นะฮะเพราะว่าเห็นเขาที่นิยมที่จะนิยมเขาจะนิยมเป็นพระกริ่งกันนะครับแต่อันนี้ ได้เป็นเนื้อผงมาที่จริงถ้าเจอพระกิ่งผมก็ว่าจะ เอาอยู่นะฮะแต่อันที่ ทีนี้ไม่เจอเจอพระผงนะฮะแต่ว่าดูแล้วรูปแบบ แปลกตาดีก็เลยนำมาทำเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะวันนี้เหนื่อย <laughs> หาอะไรเบาๆนั่งคุยนะครับผม อ่านะครับพระปิดเคราะห์นะครับ อ่าวัดสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับหนึ่งในพระพุทธรูปที่เขาเรียกนะมีลักษณะ เออมีลักษณะโดดเด่นนะครับมีลักษณะ อ่าเขาเรียกนะเป็นแบบเป็นเป็นเฉพาะอ่ะเออเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบเฉพาะ นะครับอ่านะครับ อ่าแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่ อ่าสร้างมานะครับหลายร้อยปีนะเป็นร้อยปีนั่นแหละเออ <laughs> นะสร้างมาหลายร้อยปีนะครับตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ว่าอย่างนั้นตามวัดวัดประวัติวัดของวัดสองพี่น้อง นะครับสุพรรณบุรีนะครับส่วนการ ปลุกเสกทางวัดเขาคงจะนะฮะพิธีพิถันในการจัดสร้างอยู่นะครับผม เลือกเอาชอบรุ่นไหนนะครับเออใครที่คิดว่าตัวเองดวงตก อืมคิดว่าตัวเองดวงตกมีเคราะห์หรือในช่วงปีชอกปีชง นะฮะเพราะว่านามของท่านก็เป็นมงคลนะเออนามของท่านก็เขียนว่า อ่าสมเด็จปิดเคราะห์สมเด็จพระปิดเคราะห์นะฮะนามท่านก็ บ่งบอกอยู่แล้วว่าอ่าช่วยในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะคุ้มครอง นะครับแล้วก็ หนุนดวงชะตา นะครับหนุนดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำนะครับก็เลยมีที่มาของว่า ปิดเคราะห์นั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนราคานี่ราคาไม่ได้มีราคานะครับ ราคาไม่ได้มี <laughs> ไม่ได้คือหน้าวัดอาจจะมีการเช่ากันแหละองค์ละสี่สิบ ห้าสิบองค์ละร้อยอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าแต่ว่าในการเขาเรียกในสนามพระถ้าเป็นรุ่นนี้นะเนื้อผงรุ่นนี้หมุนเวียนอยู่เนี่ยนะฮะก็ไม่เขาว่าไม่มีราคา นะครับยังไม่มีการเช่าหานะครับก็ เขาเรียกว่าคนที่เช่าหรือคนที่เก็บก็มีความชอบเฉพาะอะไรเงี้ยอย่างผม ก็เห็นแล้วแบบรูปทรงแปลกนะครับก็เลยเก็บมาด้วยหนึ่งใน ของสะสมที่ไม่มีเออและเป็นของแปลกด้วย ก็เลยเก็บมานะครับ เก็บมา ทำคลิปเล่าสู่กันฟังนี่แหละนะครับ ผมสำหรับ พระปิดเคราะห์เนาะเอาใครที่ไปเที่ยวสุพรรณบุรี นะฮะอำเภอสองพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ไปกราบสักการะเออนมัสการสักการะขอไหว้ขอพรอะไรก็ว่ากันไป นะครับผมอ่านะครับรูปทรงดีนะเออนี่ ไม่ใช่รูปทรงเป็นแบบเออเฉพาะเอกลักษณ์ก็เรียกเป็นเอกลักษณ์เนาะ นะครับ ของแปลกนะครับ ของแปลกก็เช่ามาเออ อันนี้นะฮะก็เช่ามาแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> นะฮะเออก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร นะครับอืมใช่ อ่า รายการอสรพิษวิทยาไหมเนี่ยเหมือนกับยืนแล้วก็จับหัวงู ใช่หัวงูไหม ถ้าผมดูไม่ผิดนี่นะฮะด้านหลัง สิเออนี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นเนื้อผง เนื้อผงเนื้อดินเนื้อผงผสมดินอะไรอย่างนี้แหละ นี่ดูเป็นแปลกๆดีอันนี้ก็เก็บมา เออแต่ก็หาที่ยังไม่เจอเยอะนะของแปลกนี่ นะครับของแปลก ไหนอะของแปลก ของแปลกมีแค่นี้ละมั้งเนาะ นะครับแล้วก็ ของไม่แปลกก็มีนะเอาไว้เล่ากันทีหลังนี่ นะฮะเตารีดหลวงปู่ทวดเออเป็นไงสวยไหมเตารีดหลวงปู่ทวด <laughs> นะฮะอ่ะนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะฮะก็ชมนะฮะของเก่าของใหม่สลับกันไป นะครับวันนี้ก็ ชมนะฮะพระใหม่ก็แล้วกันนะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะ ทำคลิปเบาๆนะฮะเออ จะได้ไม่ต้อง <laughs> เครียดมากนะครับอ้าวนะครับอันนี้คือนะครับสมเด็จพระปิดเคราะห์นะครับวัดสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับก็ เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับดลบันดาลให้ ชีวิตนะครับมีความผาสุกร่มเย็นเป็นสุขนั่นแหละจะได้ปิดเคราะห์ก็คือหมดเคราะห์หมดโศกนั่นแหละนะครับตามตามนามของของพระพุทธรูปนั่นแหละนะครับผมอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ